ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐบาลคสช.ยังต้องรับมือกับปัญหาภัยแล้ง ดูแลปากท้องเกษตรกร บริหารและจัดการน้ำในภาวะขาดแคลนน้ำทำการเกษตรค่ะ ขณะเดียวกันการหยิบยื่นของภาครัฐอาจไม่ทั่วถึง เกษตรกรหลายพื้นที่ก็ต้องเรียนรู้เพื่อรับมือกับวิกฤตที่เกิดขึ้นด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลให้ต้องส่งผ่านความรู้ ผ่านห้องเรียนธรรมชาติ ผ่านพิพิธภัณฑ์จัดการน้ำชุมชนด้วยเป้าหมายที่จะบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนค่ะ ติดตามเรื่องนี้กับคุณยานีไหว้ครูค่ะ
มันเป็นเรื่องที่พระเจ้าอยู่หัวฝังพระทัยมานานแล้ว พระองค์ท่านบอกหน้าที่ของส่วนกลางหน้าที่ของประเทศชาติมันก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์นะครับเพราะเราดูแลพื้นที่ใหญ่โตแต่ถ้าหากชุมชนแต่ละชุมชนนั้น พยายามที่จะช่วยตัวเองในเบื้องต้นนะครับลดปัญหาของตัวเองขึ้นมานั้นภาระส่วนกลางมันก็จะลดไปด้วยทำให้ทำกิจการใหญ่เจริญก้าวหน้าต่อไปขึ้นข้างหน้า
พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริแห่งที่ 10 เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อช่วงเดือนธันวาคม ปี 2558 ที่เครือข่ายชุมชนรักป่าลุ่มน้ำลาว อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การจัดการน้ำชุมชน ศึกษาแนวทางบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน จากพื้นที่ที่ประสบผลสำเร็จ โดยมีนายสุเมธตันติเวชกุล ประธานกรรมการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์
เรารู้แล้วเราทำแล้วเราสำเร็จแล้ว เราเผื่อแผ่ความรู้นี้ให้เพื่อนๆเราต่อไป จะมีการทำประโยชน์ให้คนเพื่อนร่วมชาติของเรา นะครับเป็นการทำประโยชน์ให้กับแผ่นดิน นะครับบุญคุณที่จะต้องทดแทนแผ่นดินนั้นจะต้องมีชุมชนนี้ก็ได้ทำแล้ว
ทุกชุมชนนะครับ ถ้ารู้จักเครือข่ายชุมชนรักป่าลุ่มน้ำลาวเนี่ยลองเอาแนวนี้ไปเป็นแนวคิด แล้วก็เชิญชวนชุมชนรอบข้างเอาไปปฏิบัติดู ว่าเราทำพิพิธภัณฑ์น้ำขึ้นมาเนี่ยให้ชุมชนมีอะไรบ้าง เช่นทำฝายทำแนวกันไฟแล้วก็ปลูกป่าทดแทนแล้วก็มีกฎกติการ่วมกันเนี่ยป่าฟื้นแน่ครับ
ชาวชุมชนได้น้อมนำแนวพระราชดำริ กรอบคิด กรอบงาน มาพัฒนาการจัดการน้ำชุมชนจนเป็นผลสำเร็จ เป็นแบบอย่างให้ชุมชนอื่นมาศึกษาเรียนรู้ โดยใช้พื้นที่จริงของชุมชน อธิบายผ่านแผนที่ และภาพความเปลี่ยนแปลงให้เข้าใจง่าย และสามารถนำไปปรับใช้ได้ โดยประธานเครือข่ายชุมชนรักป่าลุ่มน้ำลาวกล่าวย้ำว่า การฟื้นฟูป่า ทุกชุมชนต้องทำฝายกั้นน้ำส่วนปัจจัยของความสำเร็จที่สำคัญของที่นี่ คือความร่วมมือกันของคนในท้องถิ่น และการเคารพกฎกติกาอย่างเคร่งครัด
ในชุมชนจะต้องมีกฎระเบียบมาก่อนเราถึงจะนำพาป่าให้รอดอย่างในเครือข่ายของลุ่มน้ำลาวของเราเนี่ยก็จะมีกฎ3อย่างนะครับกฎที่1ก็คือกฎของชุมชนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านก็จะมีกฎตัวนี้เราตกลงกติกากันร่วมกัน กฎที่2ก็คือกฎแห่งกรรมนะครับกฎแห่งกรรมนี้ก็จะบนบานศาลกล่าว เป็นตะกวดตระกูลเลี้ยงผีบ้างบวชป่าบ้างสืบชะตาสายน้ำอะไรพวกนี้สุดท้ายก็คือกฎหมายนะครับให้เขาดำเนินการจัดการตาม ของคดีความนั้นๆไปครับแต่ทุกชุมชนต้องสร้างฝายครับ สร้างฝายดักตะกอนสร้างฝายชะลอน้ำหรือสร้างฝายเก็บกักน้ำไว้ทุกหมู่บ้านเผื่อความชุ่มชื้นถ้าเกิดวิกฤตน้ำแล้งน้ำแห้งขึ้นมาเนี่ยไอ้ตรงนั้นก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ครับ ต้องทำครับตรงนี้ ให้ชุมชนต้องทำฝายทุกชุมชนครับ ถ้าไม่มีเด็กเยาวชนขึ้นมาทดแทนเราเนี่ยการขับเคลื่อนไปข้างหน้ามันก็จะลำบากเพราะการที่จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ทำเกี่ยวกับข้อมูลทำเกี่ยวกับ โครงสร้างโครงงานต่างๆเนี่ย ก็รอแต่ผู้ใหญ่ก็ทำไม่เป็นนะครับ
ละอ่อนฮักน้ำลาว คือกลุ่มเยาวชนที่ร่วมช่วยงานเครือข่ายในด้านการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากร ดิน น้ำ ป่า โดยกลุ่มเยาวชนได้ทำหลักวัดระดับน้ำในแม่น้ำสายหลัก เพื่อเฝ้าระวังและเตือนภัยวิกฤตน้ำแล้งหรือน้ำหลาก
ค่ะเราจะมี3ลำห้วยหลักของลำน้ำลาวคือลำน้ำที่1ลำน้ำแม่โถลำน้ำที่2ลำน้ำห้วยชมพูและลำน้ำที่3คือลำน้ำแม่เจดีค่ะลำน้ำ3ลำน้ำหลักเนี่ยจะมีน้ำมากที่สุดที่ไปหล่อเลี้ยงลำน้ำลาวค่ะเราก็จะเก็บข้อมูลทุกๆวันจันทร์เพื่อส่งข้อมูลตรงจุดนี้ไปยังสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรองค์การมหาชนค่ะ
ปี 2527 มีการตัดต้นไม้ใหญ่จำนวนมาก หลังมีสัมปทานเหมืองแร่ดีบุก ส่งผลให้สายน้ำแม่โถ ต้นน้ำแม่ลาว ขุ่นแดง จนไม่สามารถอุปโภคบริโภคได้ คนในท้องถิ่นจึงรวมตัวกันเป็นกลุ่มคนรักป่า และพัฒนาเป็นเครือข่ายชุมชนรักป่าลุ่มน้ำลาว ที่ได้ขับเคลื่อนการอนุรักษ์ทรัพยากร ดิน น้ำป่า ครอบคลุมพื้นที่ 4 ตำบล 41 ชุมชน จากห้องเรียนธรรมชาติ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติจัดการน้ำชุมชน ไปยังจุดเฝ้าระวังภัยพิบัติ มาถึงไม้3อย่างประโยชน์4อย่าง ซึ่งหมายถึงการปลูกพืชแบบผสมผสาน แทนการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ทำให้ชุมชนแห่งนี้มีทั้งไม้รัก ไม้ยม กาแฟและชา ผสมผสานกันไป นอกจากจะเหมาะกับวิถีชุมชนท้องถิ่นแล้ว ยังสามารถสร้างรายได้เสริมได้ตลอดทั้งปี การใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการบริหารจัดการน้ำจากฝายต้นน้ำผ่านระบบสำรองน้ำยังนำมาซึ่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและยังทำให้คนในพื้นที่ไม่ขาดแคลนน้ำอย่างเช่นอดีต อีกทั้งการปกป้องพื้นที่ป่าด้วยการทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันป่าไม้ถูกทำลาย นี่คือผลของการร่วมกันจัดการของคนในท้องถิ่นที่ประสบความสำเร็จผ่านการเรียนรู้จากห้องเรียนธรรมชาติที่พร้อมจะแบ่งปันผลสำเร็จไปยังชุมชนต่างๆ
ชาวชุมชนรักป่าลุ่มน้ำแม่ลาวยังร่วมกันปฏิญาณในการอนุรักษ์พัฒนาฟื้นฟู ทรัพยากรดินน้ำป่าตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้ผืนป่าต้นน้ำสืบทอดสู่รุ่นหลานอย่างยั่งยืนค่ะ ขณะที่ชาวบ้านชุมชนบ้านหาดอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ชาวบ้านก็ได้ใช้ทฤษฎีการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริ จากน้ำฝายเหมืองหินที่บรรพบุรุษได้ร่วมกันสร้างระยะทางเกือบ 10 กิโลเมตร และใช้ระยะเวลากว่า 400 ปีด้วยค่ะ
ตั้งแต่5ชั่วอายุคนเนี่ยแต่ก่อนนั้นเนี่ยไม่มีน้ำใช้ ไม่มีน้ำใช้ในพื้นที่ในการเกษตรไม่มีรายได้อะไรเพิ่มขึ้นแล้วก็บรรพบุรุษก็มีแนวคิดก็ทำฝายตัวนี้ขึ้นมา
แม้ที่นี่จะไม่มีปัญหาเรื่องภัยแล้งเพราะมีน้ำตลอดทั้งปี แต่ปัญหาสำคัญที่เคยเกิดขึ้นคือการบริหารจัดการน้ำ ซึ่งปัจจุบันชาวบ้านได้ทำการจัดสรรน้ำไปยังพื้นที่เกษตรกรด้วยระบบแต่และตางหล่อเลี้ยงพื้นที่ไร่และพื้นที่สวนของเกษตรกรที่ส่วนใหญ่ปลูกลำไยและทำนา
ระบบ แต่ตางก็เป็นภาษาภาคเหนือ แต่ก็คือ เป็นแต่ใหญ่ ที่ไหล ผันน้ำเข้าไปสู่เหมืองซอย ตางก็คือผันน้ำเข้าไปสู่ลำเหมืองไส้ไก่ครับ ลำเหมืองก็คือภาษากลางเขาเรียกว่าคลองส่งน้ำ ที่นี่ทางภาคเหนือเขาก็เรียกลำเหมืองก็คือลำคลองนั่นแหละครับ ปี59เนี่ยเราขยายไปตำบลของเปาเราไปทำ เป็น ขุดบ่อแก้มลิงในปี59ปีที่แล้วปี58ก็ไปทำฝายน้ำลอดน้ำล้นสี่เหลี่ยมตัวยูให้กับชุมชนข้างเคียงเพื่อขยายเครือข่ายในการบริหารจัดการน้ำให้มีระบบเหมือนชุมชนกลุ่มใช้น้ำฝายแม่หานนะครับ
การเผยแพร่ผลสำเร็จการบริหารจัดการน้ำจากท้องถิ่นชุมชนที่เป็นตัวอย่างไปยังพื้นที่ที่ยังคงประสบกับปัญหาและยังไม่มีแนวทางแก้ไขให้ได้รับความรู้และเทคนิควิธีการจัดการที่ถูกต้องถือเป็นการส่งต่อความรู้จากท้องถิ่นด้วยกันเอง แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือต้องมีป่าที่เป็นแหล่งกำเนิดของน้ำแต่ด้วยสภาพป่าในปัจจุบันที่ถูกแผ้วถางอย่างต่อเนื่องประกอบกับสภาพอากาศที่แปรปรวนส่งผลให้ต้นทุนน้ำอาจไม่เพียงพอต่อการเกษตรและการอุปโภคบริโภคการปรับตัวของเกษตรกรเพื่อรับมือกับภัยแล้งด้วยการปลูกพืชทนแล้งก็เป็นอีกวิธีที่เกษตรกรต้องเตรียมตัวปรับเช่นกัน